ครับ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เห็นค้อนในตำนานด้วยตาของผมเอง เรียกได้ว่าสิ่งนี้คือสมบัติประจำชาติ ค้อนในตำนาน ที่ไม่ว่าใครที่เล่นเกมก็คงรู้จักกันดี โดยค่าสถานะของไอเทมนี้จะทำการเพิ่มความแข็งแกร่ง 500 ซึ่งส่งผลให้ผู้เล่นคลาสทั่วไปมีพลังเทียบได้กับเลเวล 500 อาวุธชิ้นนี้ล้ำค่าจนสามารถเอาไปเทียบกับสมบัติอันที่มีค่าได้เลย
ฮ่าฮ่าอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ใช้มันได้ดีเลยล่ะ มีคนหลากหลายหน้าตาพยายามจะขอซื้อมัน แต่ฉันก็ปฏิเสธพวกนั้นไป
นี่ฉันคิดถึงการได้คุยกับผู้คนอื่นๆเหรอเนี่ย เป็นเพราะค่านิสัยเลยทำให้ผู้คนต่างก็หลบเลี่ยงที่จะพูดคุยด้วย พอได้คุยกับลุงคนนี้แค่นิดเดียวก็ดันรู้สึกดีไปซะละ
นี่เจ้าหนู
ครับ
ถ้าหากนายไม่ได้ยุ่งอะไร ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม พอดีว่าฉันหลงทางน่ะ
เอ๊ะ ท่านหลงทางในที่แห่งนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ พอดีมีเพื่อนแนะนำว่าให้ไปฟาร์มมา หรือพีระมิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ พอเดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามที่แผนที่มันบอก แต่จู่ๆก็รู้สึกว่าหลงทางน่ะ
ท่านไม่ได้ตั้งใจจะมาที่แห่งนี้เหรอครับ สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงไหมนะ หุบเขายูทาซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบเจอแมงมุมดำได้บ่อยๆ เพราะโดยปกติผู้เล่นทั่วไปก็จะใช้เกตวาร์ปข้ามไปยังรีเฟเลย โชคดีที่เขาไม่ได้เจอกับพวกสัตว์ประหลาด แถมเส้นทางนี้ถ้าใช้วิธีเดินก็ต้องใช้เวลาทั้งวันอีก เอาล่ะ ไหนๆเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้ว ฉันควรจะเพิ่มเลเวลในระหว่างทางไปดีไหม ถ้าเราเดินทางไปกับคนที่สามารถโจมตีแมงมุมดำได้ในเพียงครั้งเดียวแล้วก็ พอดีผมก็จะไปทางนั้นเหมือนกันครับ
โอ้ อย่างนั้นเองเหรอ ถ้างั้นก็ไปด้วยกันแล้วกันพ่อหนุ่ม แล้วก็เรียกฉันว่าลุงแล้วกันนะ
<laughs> จะว่าไปแล้วผมยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามของลุงเลยล่ะครับ
โอ้ ตายละ ลืมแนะนำตัวไปได้ ฉันมีนามว่าคิมชุนซัม เรียกฉันว่าลุงชุนซัมได้ตามสบายเลย <laughs> ฮ่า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 
ครับ รับทราบครับ ชื่อเล่นคือคิมชุน แวก เรื่องจริงเหรอครับ เขาคนนี้คือคิมชุนซัมจริงๆเหรอเนี่ย ช่างฝีมือที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คิมชุนซัม ก่อนที่ฉันจะย้อนกลับมา เขาคือปรมาจารย์แห่งช่างตีเหล็ก กลุ่มโล่เหล็กไหล ซึ่งเป็นกลุ่มช่างฝีมือระดับชั้นนำ เรียกได้ว่าเขาคือปรมาจารย์1 ใน 10อันดับแรก ที่มีความสามารถเทียบเท่ากับแคนอันดับต้นๆได้เลย นอกจากนี้เขายังเป็นผู้นำของกลุ่มที่ผลิตอาวุธอันยิ่งใหญ่อีกด้วย ถ้าต้องให้เล่าว่าคนพวกนี้ยิ่งใหญ่ใน AC มากมายแค่ไหนคงเมื่อยปาก คนเทพๆขนาดนั้น ตอนนี้กำลังอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยนะ ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้หมดมือไปเด็ดขาด ลุงครับ รับการไหว้สวยๆจากผมไปเบย
เนาะ นี่นายเป็นอะไรไปนะ
ก็เป็นการทักทายระหว่างลุงกับหลานอย่างผมยังไงล่ะครับ
เอ๊ะ หลาน
ครับ คุณลุง เดี๋ยวผมจะนำทางคุณลุงเองครับ
เอ่อ ได้สิ
ชายผู้นี้จะสามารถสร้างอาวุธระดับตำนานได้แน่ๆ และอาวุธในตำนานที่คนคนนี้เคยสร้างให้กับคิงอาเธอร์ ความโกรธแค้นของอาเรีย คทานั่น ในตอนนั้นฉันทำได้แค่เฝ้ามองอาวุธนั่นอยู่ในมือคนชั่วนั่นเฉยๆ แต่คราวนี้ฉันจะไม่มีทางให้มันเอาอาวุธในตำนานไปได้อีก อ๋อ ลุงครับ พอดีหนทางข้างหน้ามันสุดแสนจะลำบาก ถ้าเราไปแบบเป็นปาร์ตี้กันมันจะดีกว่านะครับ ปาร์ตี้ ครับ แค่กดยอมรับบนหน้าต่างแจ้งเตือนก็พอครับ
ว้าว ทำอย่างนี้ได้ด้วยสินะ
ครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มเดินทางกัน ไปกันเลยดีกว่าครับลุง
คุณลุง
คุณลุงครับ
มีอะไรเหรอเจ้าหลาน
มา แมงมุมมันโผล่มาอีกแล้วครับ
ฮึให้พวกมันเข้ามา เดี๋ยวลุงจัดการเอง
ว้าว คุณลุงเก่งที่สุดเลย ตำนานยังไงก็เป็นตำนานจริงๆ ตอนแรกจะให้ช่วยอัพเลเวลสักหน่อย ใครจะคิดว่าถึงขนาดที่หวดทีเดียวตายทุกตัวงี้
ฮ่า ถึงจะปวดตัวนิดหน่อย แต่ไอ้พวกนี้ไม่คณามือฉันหรอก นี่เจ้าหลาน เรานี่เข้าขากันสุดๆเลยนะ
จริงครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นฝีมือของคุณลุงคนเดียวเลยครับ
นี่ไง เขาถึงบอกว่าทำไมการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนถึงดี เข้าใจหรือยังล่ะ ไอ้เจ้านาย
เออ ที่นายพูดมันก็ถูก นี่สินะที่เขาเรียกว่าถ้าเลือกเส้นทางถูก เราก็จะได้เงินมากมายน่ะ นี่มันคือวิธีการหาเงินแบบนั่งอยู่เฉยๆเลยนี่หว่า รู้งี้ฉันน่าจะเข้าปาร์ตี้กาล่ามาสเตอร์อย่างนี้ตั้งนานแล้วเนอะ
ฮะ คิดว่าอะไรมันจะเป็นไปตามใจหมดเลยหรือไง ไอ้เจ้านาย ดูนั่นซะก่อน
เออ ก็จริง อย่างที่ไอ้ก้อนพูด ค่านิสัยติดลบขนาดนี้ จะมีใครที่ไหนอยากมาคุยกับฉันกัน
นี่เจ้าหลาน
ครับ
เข็มกลัดตรงนั้นคืออะไรเหรอ
อ๋อ อันนี้เหรอครับ มันคือเหรียญรับรองของกิลด์นักผจญภัยครับ ซึ่งของผมเป็นตาแพลทินัมครับ
อืม เหรียญรับรองกิลด์นักผจญภัย
ครับ ทางกิลด์จะมอบให้กับผู้ที่ผ่านการทดสอบนะครับ คุณลุงหรือว่าไม่เคยได้เหรียญรับรองอันนี้เลยเหรอครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เคยนะสิ เพราะฉันมัวแต่เที่ยวเล่นกับเพื่อน ไม่ก็นั่งตีเหล็กอยู่
อะ เอาจริงดิ อืม ถ้าไม่มีเหรียญรับรองอันนี้ ตอนไปไหนมาไหนคุณลุงคงจะลำบากน่าดู
ทำไมล่ะ มันเหมือนกับใบขับขี่หรือไงฮะ
เปล่าครับ มันก็ไม่เชิงว่าแบบนั้น แต่ถ้ามีเหรียญรับรองนี้จะทำให้คุณลุงจับกลุ่มปาร์ตี้ได้ง่ายครับ
อย่างนั้นเองเหรอ พวกเพื่อนๆฉันมันก็รอกันอยู่ สงสัยต้องเริ่มจับกลุ่มแล้วสินะ
พอลองมองคุณลุงผู้มีจิตใจบริสุทธิ์นี้แล้ว ดูเหมือนสิ่งสำคัญของเขาไม่น่าจะใช่การล่าแล้วล่ะ คุณลุงเคยหาผู้คนที่อยากมาเข้าร่วมกลุ่มบ้างหรือยังครับ
แน่นอนสิ กลุ่มการผลิตอาวุธของที่สุดยอดของเราไง ฮ่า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 
เอาเถอะ ปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปอย่างนี้แหละ เพื่ออนาคต ฉันก็ต้องวางแผนบ้างแล้ว ลุงครับ
ว่าไง
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่าการอัพเลเวล ไปจับแมงมุมเพิ่มอีกสักตัวไหมครับ
แมงมุมเหรอ
ครับ เป็นตัวที่ใหญ่กว่าที่จัดการไปเมื่อกี้เยอะเลยครับ
เจี๊ยบ
ฉันจะพิสูจน์คุณค่าของฉัน และได้รับความโปรดปรานจากเขาให้ได้ อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน 5 วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า 500,000 คน มีทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ LINE แล้วพิมพ์ @อู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ต้องอู้ฟู่